สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงตอนที่หกแล้ว ไม่น่าเชื่อเลย แต่ผมให้ชื่อตอนนี้ว่าจุดเริ่มต้น ผมอยากให้ชื่อนี้เพื่อสื่ออะไร โอเค พระยาเวห์ตัวปลอมเกิดกับอิสราเอล ได้ยังไง พระเยซูตัวปลอมเกิดขึ้นกับคริสเตียนยุคนี้ได้อย่างไร ทั้งคู่เป็นผลจากสภาพที่คล้ายกัน และสภาพที่คล้ายกันนั้นคือ ใจแข็งกระด้างจากการไม่กลับใจจริง ตอนนี้อย่าเพิ่งเครียด โอเค วิธีกลับใจที่เรามักเทศในอดีตเป็นแบบตามบทบัญญัติทำให้เกิดผลผูกมัดมากมาย การกลับใจไม่ใกล้กับเรื่องบทบัญญัติเลย ไม่ใกล้แม้แต่ การมีผลผูกมัดเลย โอเค เราจะมาคุยเรื่องนี้กัน โอเค เพื่อที่จะให้เราเข้าใจในเรื่องนี้ให้เราดูกิจการบทที่ ยี่สิบ ด้วยกันบทที่แล้วเราพูดถึงกิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบเจ็ด เปาโลบอกว่าหากใครต้องตายไปก็ไม่ใช่ความผิดของเปาโล เพราะเขาไม่รีรอใช่ไหม ให้ดูกิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ นี่เป็นพระคัมภีร์อีกตอน เปาโลบอกว่าเขาไม่รีรอ ไม่รีรอที่จะเทศนาความจริงทั้งสิ้น ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อท่าน แต่ได้สั่งสอนทั้งในที่สาธารณะและตามบ้านต่างๆ น่าสนใจที่เปาโลพูดถึงที่สาธารณะ เขาไม่รีรอในที่สาธารณะ โอเค เขาเทศนากับทั้งคนยิวและคนกรีกเหมือนกัน หมายความว่านี่ไม่ใช่เฉพาะคนยิวสำหรับทุกคน ต้องกลับใจใหม่ให้สังเกตคำว่าต้อง โอเค ผมอยากให้คุณจำคำว่าต้อง ต้องกลับใจจากบาป หันมาหาพระเจ้า และเชื่อ ในองค์พระเยซูเจ้าของเรา ฟังให้ดีครับ รู้ใช่ไหมว่าเปาโลพูดเรื่องอะไร เราต้องกลับใจใหม่ นี่เป็นเรื่องจำเป็น ไม่ใช่ทางเลือกในการมีความเชื่อในพระเยซู ผมอยากให้คุณหยุดคิดตรงนี้หน่อย โอเค นี่เป็นเรื่องจำเป็น หลายปีก่อนเมื่อผมถือศีลอด ผมจำได้ว่าตอนอดอาหารวันแรก ผมอยู่ในที่เงียบสงบ อยู่ตามลำพังกับครอบครัว และพระวิญญาณก็ตรัสกับผมว่า ลูกเอ๋ย เราอยากให้เจ้าอ่านมาระโกบทที่หนึ่ง ผมได้ยินเหมือนที่ผมพูดกับคุณ ด้วยความตื่นเต้น ผมรีบเปิดมาระโกบทที่หนึ่ง ผมกำลังจะได้เห็นสิ่งที่ผมไม่เคยได้เห็นมาก่อนแน่ ผมอ่านทั้งหมด พระวิญญาณตรัสกับผมอย่างอ่อนโยนว่า เจ้าไม่เข้าใจ ให้เจ้าอ่านอีกหนึ่งรอบ ผมก็อ่านอีกรอบ กลับไปอ่านอีกหนึ่งรอบ ทุกครั้งพระองค์บอกว่าผมไม่เข้าใจ ผมอ่านไปสักห้ารอบ แบบไม่รู้จริงๆว่าประเด็นคืออะไร ใช่ไหม พระองค์ผมโง่ขอทรงบอกเลยว่าต้องการอะไรกับผม ทันใดนั้นหลังจากอ่านไป หกถึงเจ็ด รอบ ผมก็เห็นคำชัดขึ้นในหน้าพระคัมภีร์ เริ่มต้นดังนี้ ข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์เริ่มต้นดังนี้คำว่าเริ่มต้นก็ชัดขึ้นมานี่เป็นจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของข่าวประเสริฐหลังจากนั้นมาระโกพูดอะไรมาระโกบอกต่อไปว่าดูเถิดเราจะส่งทูตของเรามาก่อนท่านเพื่อเตรียมทางไว้ให้ท่านทูตนี้คือใครยอห์นผู้ให้บัพติศมาคำสอนหลักของยอห์นคืออะไร บัพติศมาแห่งการกลับใจนี่ไม่ใช่หมายถึงการจุ่มน้ำบัพติศมาไม่ใช่การกลับใจบางส่วนแต่หมายถึงกลับใจทั้งหมดคุณตามทันนะทันใดนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ตรัสกับผม ลูกเจ้าสังเกตไหมว่ายอห์นอยู่ที่จุดเริ่มต้นของพระกิตติคุณทั้งสี่ฉบับ ทันใดนั้นผมก็ได้ยินในหัวไม่มีพระคัมภีร์เดิมสักเล่มที่พูดถึงยอห์นผู้ให้บัพติศมา เพราะยอห์นคือจุดเริ่มต้นคำสอนของเขาเป็นจุดเริ่มต้นของพระกิตติคุณ โอเคและพระวิญญาณก็บอกว่าแต่ยังไม่หมดพระวิญญาณนำให้ผมดูสิ่งที่พระเยซูตรัสกับยอห์นผู้ให้บัพติศมาว่า ดูนี่ เพราะว่าหนังสือผู้เผยพระวจนะ และหนังสือบทบัญญัติทั้งปวงได้พยากรณ์มาจนถึงยอห์น สังเกตว่าพระเยซูไม่ได้บอกว่าผู้เผยและบทบัญญัติพยากรณ์มาจนถึงพระเยซูคริสต์แต่ตรัสว่าพยากรณ์จนถึงยอห์นทำไมเพราะยอห์นคือจุดเริ่มต้นของพระกิตติคุณคุณจะพลาดจุดเริ่มต้นของพระกิตติคุณถ้าคุณไม่พูดถึงคำสอนของยอห์นเกี่ยวกับบัพติศมาแห่งการกลับใจคุณเห็นด้วยไหมทันใดนั้นผมก็ โอ้พระเจ้าโอเคให้เรากลับไปที่เรื่องของจัสตินและแองเจล่าโอเค แองเจล่าต้องทำอะไรถ้าจะแต่งงานกับจัสตินเธอต้องบอกว่า ฉันตัดสินใจแล้ว ลาก่อนแฟนหนุ่มทั้งหลาย โทนี่ลิช จิมแอรอน ลาก่อนนะ ฉันจะไม่เหลือเยื่อใยกับเธออีกต่อไปฉันจะเป็นของจัสตินคนเดียวเท่านั้นโอเคแต่เธอไม่ทำแบบนั้นเธอเข้าสู่พันธสัญญาแห่งการสมรสแต่ไม่กลับใจ การกลับใจคือการบอกลาแฟนเก่าทั้งหลาย คุณเห็นด้วยไหมโอเคเมื่อเราเข้าสู่ความสัมพันธ์แบบพันธสัญญาพระเยซูคือเจ้าบ่าวของเรา เราต้องตัดสินใจเราจะกำจัดแฟนเก่าทั้งหมดที่เรามีกับโลกนี้ โอเค คุมตาผมทันนะการกลับใจ จึงจำเป็นมากในวิดีโอ จัสตินหึงใช่ไหมครับพระเจ้าก็ทรงหึงหวงด้วยนี่คือเหตุผลที่ยากอบบอกว่าพระวิญญาณที่อยู่ในท่านนั้น ทรงหึงหวง พระองค์ไม่ได้อิจฉาแต่หึงหวงเราคุณเห็นแล้วหรือยัง คุณสองจิตสองใจระหว่างโลกกับตัวคุณจำสิ่งที่ยากอบพูดได้ใช่ไหมนั่นคือการกลับใจถ้าดูที่ยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาถ้อยคำแรกที่ออกจากปากของเขาคืออะไรจงกลับใจอาณาจักรของสวรรค์มาใกล้แล้วรู้ไหมครับว่าคำสั่งแรกที่พระเยซูตรัสในพระคัมภีร์คืออะไรถ้อยคำแรกที่พระเยซูตรัสจากพระโอษฐ์คืออะไรระวังจงกลับใจ นี่เป็นถ้อยคำของพระเยซูไม่ใช่ของยอห์นเราเพิ่งเปลี่ยนข้อพระคัมภีร์คุณสังเกตหรือเปล่าจงกลับใจเพราะอาณาจักรสวรรค์มาใกล้แล้วน่าสนใจมากที่พระเยซูตรัสเหมือนที่ยอห์นพูดครั้งแรกเลยใช่ไหม ให้เราดูเรื่องอื่นที่พระเยซูตรัสด้วยดูที่นี่มัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบน่าตื่นเต้นมากและพระเยซูทรงเริ่มกล่าวโทษเมืองต่างๆเพราะพวกเขาไม่ยอมกลับใจใหม่ทั้งที่พระองค์ได้ทรงกระทำการอัศจรรย์ ส่วนใหญ่ในเมืองเหล่านั้นพวกเขาไม่หันไปหาพระเจ้าจนกว่าจะกลับใจจากบาปของตน เข้าใจไหมให้เราให้เราไปกันต่อ พระเยซูตรัสว่า เราต้องมาเรามาเพื่อเรียกคนบาป และให้กลับใจใหม่ นี่เป็นเรื่องจำเป็น จำได้นะจำเป็นต้องกลับใจและเชื่อในพระเยซูโอเค ดูที่นี่พระเยซูตรัสกับอีกกลุ่มหนึ่ง พระเยซูตรัสกับพวกนี้พวกท่านก็จะพินาศเช่นกัน หากพวกท่านไม่กลับใจใหม่คุณกลับไปหาพระเจ้าไม่ได้ถ้าไม่กลับใจจากบาปคุณเข้าใจไหมโอเคเรายังไม่จบและพวกสาวกล่ะพระองค์ส่งสาวกออกไปและพระกิตติคุณบอกว่าพวกเขาไปไปพูดอะไรเหล่าสาวกจึงออกไป และเทศนาให้ประชาชนกลับใจใหม่บอกทุกคนที่เขาพบจงกลับใจใหม่และหันมาหาพระเจ้า โอเคแล้วเศรษฐีในนรกล่ะคุณคิดได้ว่าคุณดูเหมือนจะรู้ความจริงเมื่อเราออกจากร่างนี้ไปแล้วใช่ไหมเศรษฐีในนรก ตอบว่าหาไม่ได้ท่านบรรพบุรุษอับราฮัมแต่หากมีใครเป็นขึ้นจากตายไปหาเขาจะกลับใจน่าสนใจใช่ไหมเขารู้ความจริงเมื่ออยู่ในนรกคุณเข้าใจนะโอเคและเมื่อหลังเป็นขึ้นจากความตายล่ะ คำสอนเปลี่ยนไปไหม หลังเป็นขึ้นจากตาย ดูคำตรัสของพระเยซูก่อนที่จะทรงขึ้นสู่สวรรค์นี่คือสิ่งที่เขียนไว้ให้ประกาศการกลับใจใหม่และการอภัยบาปในพระนามของพระองค์แก่มวลประชาชาติเริ่มตั้งแต่เยรูซาเล็มทุกคนที่กลับใจ จะได้รับการอภัยบาป ทุกชาติมวลประชาชาตินี่ไม่ใช่คำสอนถึงคนยิวเท่านั้นแต่ถึงเราทุกคนคุณเข้าใจนะในวันนั้นวันที่คนยิวถามเปโตรว่าจะต้องทำอะไร ถึงจะได้รับความรอดเปโตรตอบว่าอะไร เปโตรตอบว่าพวกท่านทุกคนจงกลับใจใหม่ไม่ใช่แค่ควรหรือน่าจะแต่จงกลับใจ รับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูคริสต์เพื่อรับการอภัยโทษบาปของท่าน เปาโลล่ะ เปาโลคือผู้ได้รับการสำแดงพระคุณใช่ไหม เปาโลพูดว่า เริ่มแรกข้าพระบาทประกาศแก่คนทั้งหลายในเมืองดามัสกัสจากนั้นแก่คนทั้งหลายในกรุงเยรูซาเล็มและทั่วแคว้นยูเดียและแก่ชาวต่างชาติด้วยประกาศว่าพวกเขาทุกคนควรกลับใจใหม่หันมาหาพระเจ้า และพิสูจน์การกลับใจใหม่ด้วยการกระทำของตน นั่นคือคำพูดของเปาโลผู้รับการสำแดงพระคุณเรามองข้ามเรื่องนี้ได้หรือถ้าเราสามารถไปหาพระเจ้าพระบิดาและรับฟังจากพระเจ้าพระบิดาได้โดยตรงตอนหลังจากไปขึ้นจากตายพระบิดาตรัสว่าอย่างไรในอดีตพระเจ้าทรงมองข้ามความเขลาเช่นนั้นแต่วันนี้ทรงบัญชาไม่ใช่แค่แนะนำมนุษย์ทั้งปวง ทุกๆคน ทั่วทุกแห่ง รวมทั้งที่โคโลราโด ฟลอริดา แคลิฟอร์เนีย แม้แต่แคลิฟอร์เนีย ให้กลับใจใหม่ หันมาหาพระองค์ ไม่มีทางมาหาพระเจ้าถ้าไม่กลับใจจากบาป คุณเข้าใจนะ ถ้าดูที่คำสอนพื้นฐานของพระเยซูให้ดี ฮีบรูบอกว่าหลักคำสอนเบื้องต้น เบื้องต้น จุดเริ่มต้น น่าสนใจที่คำสอนเบื้องต้น พื้นฐานที่สุดก็คือ การกลับใจจากทำชั่ว ต้องวางพื้นฐานซ้ำอีกในเรื่องการกลับใจจากการกระทำอันนำไปสู่ความตายและเรื่องความเชื่อในพระเจ้า เพราะไม่มีทางที่จะเชื่อในพระเจ้าได้ ถ้าไม่กลับใจจากการกระทำบาปที่นำไปสู่ความตาย นี่คือความจริง พร้อมรับนะ ผมจะนำขึ้นจอ ไม่มีความเชื่อแท้ในพระเยซูคริสต์หากไม่กลับใจจากบาปที่รู้อยู่ บาปคืออะไร การไม่เชื่อฟังพระเจ้า ฟังให้ดี เราไม่อาจเป็นคริสเตียน ถ้าเราเต็มใจยึดติดอยู่กับภาพลามก โอเค นั่นเหมือนที่แองเจล่าพูด โอ้ ฉันแค่ไปสนุกกับโทนี่บ้าง โอเค คุณเข้าใจนะ เธอไม่อาจแต่งงานกับโทนี่หรือจัสติน ถ้าเธอยังจงใจไปสนุกกับโทนี่อยู่ นี่มันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนวุ่นวาย มันเข้าใจได้ง่ายมาก โอเค เราไม่อาจเป็นคริสเตียนได้ ถ้าเราไม่ยอมยุติการมีเซ็กกับแฟนของเรา คนที่ไม่ใช่คู่สมรส ผมนอนกับแฟนเสมอ เพราะผมแต่งงานกับเธอ โอเค เธอชื่อลิซาบีเวีย โอเค พระเจ้าก็เป็นเช่นนี้ด้วย โอเค ผมขอเพิ่มเติมอีกนิด เธอน่าจะไม่ชอบสิ่งที่ผมพูด แต่หวังว่าเธอจะไม่เห็นตอนนี้ อ่า เราไม่อาจเป็นคริสเตียน ถ้าเราไม่ยอมหันจากการเป็นรักร่วมเพศ คุณจะบอกว่าตนเป็นคริสเตียน แต่ยังเป็นรักร่วมเพศ ในหนึ่งโครินธ์บทที่หกบอกว่า คนรักร่วมเพศจะไม่มีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้า เหมือนที่แองเจล่าบอกว่าจะแต่งงานกับจัสติน และขอคบกับโทนี่ไปด้วย คุณหรือคุณรู้จักใครที่ไม่พูดภาษาอังกฤษไหม คุณจะได้คำสอนที่ให้แรงบันดาลจากจอห์นและลิซ่าบีเวียเพิ่มไหม ไปที่ คาวไลบรารี ดอท โอ อาร์ จี เพื่อดาวน์โหลดวิดีโอและสื่อต่างๆได้ฟรี เลือกภาษา เลือกสื่อที่ต้องการจากห้องสมุดขนาดใหญ่ อีบุ๊ก วิดีโอศึกษา หนังสือเสียงและสื่อการสอน รายการทีวี พระคัมภีร์ และอีกมากมาย เรียนรู้เพิ่มเติมที่ คาวไลบรารี ดอท โอ อาร์ จี คุณเห็นปัญหาตรงนี้หรือยัง โอเค เราไม่อาจเป็นคริสเตียน ถ้าเราไม่ยอมเลิกโกงภาษี ใช่ไหม ผมจะโกงภาษีต่อไปเพราะรัฐบาลไม่ควรได้รับเงินของผมและคุณก็มีเหตุผลมากมายของของซีซ่าจงมอบให้แก่ซีซ่า แต่เราไม่อาจเป็นคริสเตียน ถ้าเรายังบิดเบือนทางเพศ พระเจ้าทรงสร้างชายและหญิงไม่ใช่ครึ่งชายครึ่งหญิง พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงสร้างชายและหญิงแต่เราบอกว่าพระเจ้าไม่รู้หรือว่าทรงทำอะไรไปทรงสร้างผมให้มีส่วนของผู้ชายทั้งที่ผมเองควรเป็นหญิงนี่ผิดพลาดมาก โอเคดูสิเราคิดว่าเราฉลาดแต่ที่จริงเราโง่เขลามาก โอเคคุณเข้าใจนะ เราไม่อาจเป็นคริสเตียนถ้าเราปฏิเสธ ไม่ยอมให้อภัย เราไม่อาจเป็นคริสเตียนถ้าเราปฏิเสธไม่ยอมเลิกนินทา ผมเคยบอกไปแล้วว่าข้อเท็จจริงคือพระคัมภีร์ใหม่มีพระบัญชาเกี่ยวกับพฤติกรรมกว่าห้าร้อยข้อความจริงคือถ้าเรายังยึดติดกับสิ่งที่เราถูกสั่งให้อยู่ห่างเราก็สร้างพระเยซูตัวปลอมขึ้นมา เราก็ไหว้รูปเคารพ ตอนนี้คุณเริ่มเข้าใจเรื่องการไหว้รูปเคารพมากขึ้นนิดนึงจริงไหมเราถูกหลอกความเชื่อของเราก็แค่จินตนาการไม่ใช่ความเชื่อแท้ คนสนใจพระเจ้าจะรู้เรื่องนี้ได้ยังไงถ้าเราทูตของพระคริสต์ไม่ไปบอกเขา พวกเขาจะรู้ได้ยังไงโอเคแล้วเรากลายเป็นอะไรเรากลายเป็นเหมือนครอบครัวของแองเจล่าที่คิดว่าเธอจะคิดออกเองว่า เมื่อจะแต่งงานคุณต้องเลิกกับแฟนทั้งหลายของคุณก่อนเราในฐานะครอบครัวของเธอไม่เคยบอกเธอเธอก็เลยแต่งงานกับจัสตินโดยเชื่อว่าตนเองยังสนุกกับโทนี่รวมทั้งแฟนทั้งหลายได้โอเค ครอบครัวจะบอกแองเจล่าว่ายังไงคงบอกว่าแองเจล่าถ้าคุณจะแต่งงานคุณกำลังเข้าสู่พิธีพันธสัญญาแห่งการสมรสคุณต้องบอกลาแฟนเก่าทั้งหลายของคุณโอเคพวกเขาบอกเธอนี่คือการเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพระเจ้าเราเป็นทูตของพระคริสต์คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าจะรู้ได้ยังไงถ้าเราไม่ยอมพูดสักอย่าง โอเคยอห์นผู้ให้บัพติศมาทำและพูดว่าเจ้าคนที่ข่มคนอื่นหยุดได้แล้ว เจ้าคนเก็บภาษีเลิกขูดรีดคนอื่นได้แล้วเขาทำแบบนี้ใช่ไหมเขาพูดเจาะจงถึง สิ่งที่พวกนี้รู้ว่าผิดเขารู้ตัวความรู้ของพระเจ้าอยู่ในพวกเขา นี่คือเหตุผลที่เรายืนยันบางเรื่องกับรัฐบาลของเรา เพราะเราพยายามให้คนรู้ตัว ให้พวกเขาเห็นสิ่งที่สามัญสำนึกของตนไม่พูดถึงอีกต่อไป สิ่งนี้คล้ายกับพระประสงค์ของพระผู้สร้างเราพยายามทำให้ทุกคนชื่นชมกับสิ่งนี้เราพยายามทำเรื่องนี้ให้เป็นที่ยอมรับให้เป็นเรื่องสิทธิมนุษย์ให้เราทำกันคุณเห็นสิ่งที่เราทำอยู่ไหมบางคนอาจบอกว่าใช่ แต่นี่พลาดจากพระกิตติคุณนี่คือจุดเริ่มต้นของพระกิตติคุณ รู้ไหมว่ายอห์นผู้ให้รับบัพติศมาต้องหัวหลุด เพราะจัดการกับคนที่มีปัญหาทางเพศ ยอห์นบอกว่า นี่เจ้าล่วงประเวณีกับภรรยาของฟิลิปน้องชายของตนนี่ผิดกฎหมายยอห์นทำแบบนี้ต่อหน้าสาธารณะพูดต่อหน้าสาธารณะแล้วยอห์นก็หัวหลุดจากบ่าเพราะเรื่องนี้เราอาจต้องหัวหลุดจากบ่าเพราะบางเรื่องแต่คุณควรทำอย่างนั้นเพื่อให้บางคนได้มีความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับพระเยซูแทนที่จะปล่อยให้คนมากมายสร้างพระเยซูตัวปลอมแล้วคนพวกนี้จะจบลงด้วยการได้ยินพระเยซูตรัสว่าถอยไปเราไม่รู้จักเจ้า จากนั้นเราก็จะมือเปื้อนเลือดเพราะเราเป็นเหตุให้พวกเขาต้องห่างจากพระเจ้าชั่วนิรันดร์เพราะเราบอกพวกเขาว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพระเจ้าขณะที่พระเจ้าบอกว่าไม่รู้จักเขา นั่น นั่นคือใครในตอนนี้ โอเคอะไรคือการกลับใจให้เราคุยเรื่องนี้ ประการแรกการกลับใจในพระคัมภีร์ใหม่ต่างจากการกลับใจในพระคัมภีร์เดิมในพระคัมภีร์เดิมการกลับใจมีผ้ากระสอบขี้เถ้าฝุ่นพวกนั้นแสดงให้เห็นภายนอกว่าตนเปลี่ยนไปแล้วขอบคุณพระเจ้าในพระคัมภีร์ใหม่เน้นที่ภายใน ถ้าคุณดูคำว่ากลับใจคำนี้เกิดขึ้นห้าสิบแปดครั้งยี่สิบสี่คำอยู่ในรูปแบบของคำนามและที่เหลืออยู่ในรูปแบบของคำกริยา ภาษากรีกคือคำว่าเมทานอยอาหรือเมทาโอเนโอ ถ้าคุณชำนาญภาษากรีกผมผมขอโทษผม อ่านพจนานุกรมได้แต่ผมพูดภาษากรีกไม่ได้ นิยามคำว่ากลับใจที่ยอมรับมากที่สุดคือการเปลี่ยนความคิดจิตใจ เหมือนแองเจล่าบอกว่าได้ฉันจะไม่เที่ยวกับโทนี่อีกเพราะฉันกำลังจะแต่งงานกับจัสตินฉันเลิกแล้วฉันเปลี่ยนใจไม่ยอมเที่ยวกับโทนี่อีก คุณเข้าใจนะนี่คือความหมายของกลับใจ แต่ผมขอเพิ่มว่าถ้าเราสรุปคำนี้คือแค่การเปลี่ยนใจเราจะไม่เข้าใจประเด็นสำคัญของคำนี้โอเคสารานุกรมพระคัมภีร์ฉบับเบเกอร์บอกว่าการเปลี่ยนใจที่นี่ไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนแผนความตั้งใจหรือความเชื่อแต่คือการเปลี่ยนบุคลิกนิสัยทั้งหมด จากการทำบาปมาสู่พระเจ้า ผมชอบคำว่าเปลี่ยนนิสัยทั้งหมด นี่หมายถึงอะไร ผมขออธิบายว่าผมสามารถเปลี่ยนใจ แต่ไม่เชื่อสนิทใจ คุณเข้าใจที่ผมพูดไหมโอเค นักวิชาการบอกว่าคำนี้ไม่ได้หมายถึงแค่การเปลี่ยนในระดับของสติปัญญาถ้าดูพจนานุกรมศาสนศาสตร์ของเล็กแฮม พวกเขาอธิบายคำนี้ว่า กระบวนการที่แต่ละคนได้ปรับจิตใจจากความบาปและหันมาสู่ทางของพระเจ้า การกลับใจเกี่ยวข้องกับความคิดแน่แต่จิตใจก็เกี่ยวข้องไปจนถึงระดับความรู้สึกและ ความตั้งใจ ทะลุไปถึงส่วนลึกของจิตใจของเราไม่ได้แค่เปลี่ยนความคิดแต่เปลี่ยนทั้งใจเราเชื่อจนสุดใจในตัวตนของเรา โอเคเพราะออกมาจากจิตใจ คือความคิดชั่วการเข่นฆ่าการล่วงประเวณีการผิดศีลธรรมทางเพศการลักขโมยการเป็นพยานเท็จการนินทาว่าร้ายทำให้เราเป็นมลทิน ถ้าพฤติกรรมทั้งหมดนี้ออกมาจากใจ การกลับใจจะแก้ไขทั้งหมด คุณเห็นชัดแล้วนี่ไม่ใช่การเปลี่ยนความคิดแต่เปลี่ยนใจ อารมณ์ความตั้งใจโอเค รวมถึงพฤติกรรมตอนนี้ผมอาจพูดสิ่งที่ทำให้คุณหงุดหงิด พฤติกรรมที่ไม่ตั้งใจและเป็นนิสัยล้วนออกมาจากอวัยวะภายในเรา โอเค ถ้าสิ่งที่จำเป็นในการกลับใจแท้คือ แค่การเปลี่ยนระดับสมอง พระเยซูทรงไม่ตรัสเช่นนี้ เราคงไม่ได้ยินคำพูดว่า ใจเป็นยังไง คนก็จะเป็นอย่างนั้น โอเค วิธีที่ผมเข้าใจชีวิตอยู่ลึกภายใน สั่งการกระทำของผม และนี่คือสิ่งที่กำหนดตัวผม คุณรู้นะ พฤติกรรมการตอบสนองกำหนดตัวตนของผม นี่ไม่ใช่เรื่องน่ายินดีแต่เป็นความจริง เพราะพระเยซูตรัสว่าเราจะรู้จักเขาโดยผลของเขา นั่นคือการกระทำของเขา คุณจะบอกได้ยังไงว่าใครคือคริสเตียนแท้หรือไม่ใช่คริสเตียนแท้ จากการกระทำของเขา เพราะนั่นออกมาจากใจ การกระทำจะบอกตัวตนของเรา เพราะใจก่อให้เกิดการกระทำ ดังนั้นการกลับใจต้องมาจากระดับจิตใจ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนความคิด คุณตามผมทันนะ โอเค ดังนั้น ความจริงคือ การกระทำบอกตัวตนของเรา นี่สำแดงถึงอำนาจของพระกิตติคุณ พระกิตติคุณที่เปลี่ยนแปลงตนได้ ความปรารถนาทั้งสิ้น ตัวตนภายใน นี่คืออำนาจของพระกิตติคุณ พระคัมภีร์เดิมจำกัดพฤติกรรม แต่ในพระคัมภีร์ใหม่ไม่ใช่ พระเยซูจึงตรัสไว้ ในพระคัมภีร์เดิมคุณต้องไปนอนกับผู้หญิงจริงๆ ถึงผิดฐานล่วงประเวณี แต่ในพระคัมภีร์ใหม่คุณแค่ดูและคิดด้วยใจกำหนัดก็ผิดแล้ว คุณได้ล่วงประเวณีไปแล้ว ทำไมล่ะ นี่เป็นข้อเรียกร้องที่ยากกว่ามาก แต่ที่จริงนี่ไม่ใช่ข้อเรียกร้องแต่เป็นผล จากการกลับใจ คนที่กลับใจจะไม่มองผู้หญิงแล้วมีใจกำหนัดอยากได้เธอเมื่อคุณได้แต่งงานแล้ว เข้าใจที่ผมพูดนะ การกลับใจเกิดขึ้นเมื่อเราตื่นสู่ความจริง เชื่อสุดใจในตัวของตนว่าปรัชญาหรือพฤติกรรมของเราขัดแย้งกับพระผู้สร้างของเรา การตระหนักระดับลึกนี้จะเปลี่ยนมุมมองเรา เปลี่ยนความปรารถนาและพฤติกรรมของเรา สิ่งใดที่เรารักและอยากได้แต่ขัดแย้งกับพระเจ้า เราตัดสินใจแน่วแน่จากส่วนลึกว่าจะเปลี่ยนเดินหนีและชังมัน บทสรุปคือการกลับใจไม่ใช่เรื่องลบแต่เป็นเรื่องบวก เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้า เราอยากจะเป็นคนที่เล่นอยู่ในคริสตจักรที่เชิงเขาด้านล่างกับพระยาเวห์ตัวปลอม หรือเราอยากจะเป็นโมเสสที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าบนยอดเขา ถ้าพูดด้วยภาษาพระคัมภีร์ใหม่ เราอยากจะเป็นคนที่ไปโบสถ์เข้าร่วมการประชุมแต่เมื่อเลิก คุณก็ลืมไปว่าตนเป็นอย่างไร เป็นคนแบบไหน เพราะคุณไม่มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเยซู พวกเขาสร้างพระเยซูตัวปลอม ผมได้ไปสวรรค์แน่ แต่ผมก็ยังใช้ชีวิตแบบที่ผมต้องการได้ แม้จะแย้งกับพระประสงค์ของพระเจ้า ผมขอบอกคุณว่าพระเกียรติคุณนี้ทรงฤทธิ์อำนาจ สามารถยับยั้งโทษบาป และปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระจากพันธนาการบาป เราจะพูดเรื่องนี้ในครั้งต่อไป พบกันครั้งหน้าครับ